สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็ต้องมาเจอกันดึกแบบนี้นะฮะ ใครยังไม่นอนก็มาหวีดไปด้วยกันนะครับ โอ้โห เป็นไงทุกคน โอ้แอดนี่ต้องถอนหายใจเลยนะฮะ รู้สึกแบบว่าโล่งใจเบาใจเหมือนได้กลับบ้านเลยทีเดียวนะครับ การได้เห็นทั้งสี่สาวรวมตัวกันแบบนี้นี่คือความสุขขั้นสุดยอดนะฮะ แอดเชื่อเลยว่าเหล่า Blink ทั้งหลายนะฮะ คืนนี้คือนอนไม่หลับเก็บไปฝันน้ำตานองหน้ากันทุกคนนะครับ แอดกิฟก็น้ำตานองหน้าอยู่ตอนนี้ขอเสียงหน่อยเร็ว
น้ำตานองสิคะมาเห็นตอนท้ายไลฟ์แล้วพอดี เพราะว่าก็เช็คนู่นเช็คนี่กำลังจะนอน แล้วก็คิดในใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาแบบแฟนมีตใช่ไหม
ใช่
เราต้องได้เจอสี่สาวครบๆก็ตื่นเต้นตื่นเต้น กดโทรศัพท์ไปมา
ไลฟ์กำลังจะจบ
สาวๆไลฟ์อยู่ เข้าไปช่วงท้ายพอดีนะคะ แล้วก็เลยไปนั่งย้อนดูเพราะว่าแอดก็ยังมี Weverse ใช่ไหม
โชคดีที่เรายังเป็น
บรรยากาศก็
member อยู่แล้วเราย้อนหลังได้
ใช่ ถูกต้องบรรยากาศก็คือแบบเอาเค้กมาเป่ากันเฮฮาปาร์ตี้ น้องแชงหมวกกระเด็นหนูลิสโวยวายพี่ซูจะเป่าให้ได้ไม่อธิษฐานนะ อะไรกันก็ไม่รู้เจนนี่ก็ตัวตั้งตัวตีหาเค้กมาแบบนี้นะคะ โอ้โห มันน่ารักมันเป็นภาพที่ ไม่ได้เห็นมานานแล้วและแนะนำตัวพร้อมกันอย่างนี้ยังกับคอนเสิร์ตนะ
จริง คือมันเป็นภาพที่เราแบบคิดถึงมากๆ การได้เห็นทั้งสี่สาวอยู่ด้วยกัน และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือการเล่นกันแบบพี่น้องอย่างสนิทสนมเหมือนเดิมเป๊ะๆ คือจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยต่างแยกย้ายทำโปรเจกต์เดียว ทำงานทำนั่นทำนี่ ก็คงคิดถึงกันมากๆเหมือนกันกับที่พวกเราคิดถึงสาวๆนึกออกไหมฮะ พอพวกเขาได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันเนี่ย ความสนุกสนานแบบนี้มันก็บังเกิดนะฮะ เล่นกันแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโอ้โห สนุกมากมาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศมันพาให้แบบ
อืม
เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องต้องปลื้มปิ่มดีใจใช่ไหมอากิฟแต่ทำไมหลายๆคนคือบอกว่าเฮ้ยน้ำตาคลอ
ใช่ น้ำตาไหล
<laughs> คือแบบซึ้งกันมากๆนะ คือแอดเชื่อว่าหลายๆคนที่ผูกพันกับแบ็คพิงค์มาเป็นเวลานานเนี่ย การได้เห็นอะไรแบบนี้เนี่ย คือมันทัดจิตใจแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คือแบบ โอ้ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกอะ ใครที่มีคำพูดที่มัน
อืม
เหมาะสมคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ แต่แอดก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโมเมนต์ที่โคตรจะดีเลยสำหรับวันนี้นะ
ม
ซึ่งี
ขอได้หน่อยได้ไหม
ว่าไงแอดกิฟได้
ในฐานะที่เป็นสายคอซีรีส์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วพูดเหมือนในซีรีส์เลยว่าสาวๆเติบโตมาอย่างดี
โอ
โอ้ยแบบดี้ใจมาก ใครที่โตมากับ Blackpink นะคะ เห็นน้องๆตั้งแต่เดบิวต์เด็กๆตอน โอ้โหจำนาทีแนะนำตัวกันได้เนาะยังตื่นเต้นสั่นกันอยู่เลยนะ
อืม
แล้วก็มีการโยนไมค์กันไปมานะ จนมาถึงวันนี้นะคะ ภาพความน่ารักสดใสแบบนั้นยังอยู่ในขณะที่ทุกคนโตขึ้นมีเส้นทางของตัวเองและเป็นบอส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 กันหมดแล้ว
โอ้โห จบคลิปซะซึ้งน้ำตาไหลเลยทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อพรุ่งนี้ในส่วนของแฟนมีตนะครับ ก็ปักหมุดรอติดตามกันไว้นะครับ ตอนนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ปักหมุดไว้เลย LisaWay และอภินิวนะจ๊ะ
บ๊ายบาย